เยี่ยมตั้งแต่ ตอนที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนั้นรู้สึกว่า เด็กคนนี้ ผมสังเกตดูว่าเขา ไม่ได้เศร้าโศกอะไรเลยนะ
ก็พูดถึงพี่คำก็เป็นคนที่ใจแข็งจริงๆและใจอยู่ในบุญ คือแม่ก็เคยไปเยี่ยม ก็เคยเอา ทำโต๊ะทำตั่งเล็กๆนั่นนะฮะเอาไม้สักทำแล้วก็ทำล้อเล็กๆเนี่ยนะใส่ ข้างล่างนั่นนะพอไปเห็นสภาพแล้ว ใช้มือเท้าถัดไปนี่นะฮะ
หนูเนี่ย ยังไม่มีขาเลย หนูยังสู้เลย แล้วทำไมพี่มีพร้อมทุกอย่างทำไมพี่ไม่สู้ล่ะคะ น้องเขาก็จะให้กำลังใจคนที่ดีพร้อมกว่าเขาอะค่ะ
สภาพจิตใจเขาเนี่ยนะ <coughs> เข้มแข็งมาก เข้มแข็งมาก ไม่มีเขาว่าจะพูด ในเรื่องของ น้อยอกน้อยใจอะไรนี่นะ ไม่มีพูดถึงว่าโอ้วาสนาตกตามอะไรเนี่ยถึงทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไงไม่มี ไม่ได้คุยให้ฟังเลย
อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เป็นอำเภอที่มีเขตแดนติดกับประเทศพม่า เป็นแหล่งเศรษฐกิจการค้า และเป็นที่รวมของผู้คนหลายเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่บริเวณชายแดนของทั้งสองประเทศ ครอบครัวคุณสงวนและคุณคำน้อย ได้ประกอบอาชีพค้าขายอยู่ในถิ่นนี้มาเป็นเวลานาน จนกระทั่งมีบุตรด้วยกัน2 คน เป็นหญิง1 คน ชาย1 คน ต้นปีพุทธศักราช 2544 ขณะที่เดินทางด้วยรถทัวร์ เมื่อรถแล่นมาถึงจังหวัดพิษณุโลก ในเวลาประมาณตี 3 ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ทำให้รถทัวร์เสียหลักพลิกคว่ำ จนทำให้มีผู้เสียชีวิต1 คน คือคุณสงวน ส่วนคุณคำน้อย กระเด็นออกไปอยู่นอกรถ ถูกหลังคารถซึ่งพลิกคว่ำ ทับบริเวณขาทั้งสองข้าง ได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนผู้โดยสารคนอื่นๆ ต่างได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่มากนัก
รถทัวร์เนี่ยมันจะยาวแล้วลงมากดตรงนี้ลง ช่วงฝั่งหัวอยู่ด้านนี้นะครับท้ายอยู่ตรงนี้แล้วล้อขึ้นฟ้า ล้อขึ้นฟ้าช่วงแรงกดออกมาเครื่องอยู่ด้านหลังเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันกดแรงกดลงมาเนี่ย ทรุดลงมาแล้วน้องเขาอยู่นอกรถกระเด็นออกมานอกรถ
แล้วก็ทับเลย
ทับจงช่วงขาเห็นน้องชัดช่วงขา
ครั้งแรกอะค่ะ ตอนที่รถจะเกิดเหตุอะค่ะ ก็รู้แบบรู้สึกอะค่ะว่า ก็มีเสียงร้องกันหมดเลย ก็รู้สึกแต่ว่าพอพักหนึ่งก็ฟื้นขึ้นมาก็ มีเสียงรถอะไรมาค่ะ ก็ให้เขาช่วยเหลือ แต่เขาก็ จะจับไว้อะค่ะ แล้วก็มาดูแขนตัวเองก็แบบนอนทับไว้อะค่ะ ดันขึ้นไม่ได้ค่ะ พอทีนี้ก็แขนข้างนี้ก็หักท่อนนี้แล้ว แล้วก็หักท่อนนี้ค่ะ ก็จับหมุนๆๆได้อะค่ะ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าหักแล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บค่ะ ไม่รู้สึกเจ็บ แล้วก็ ขาข้างซ้ายก็ รถก็ทับไว้อะค่ะ และข้างขวาก็ทับไว้ค่ะ ทับไว้สองข้างค่ะ ก็นอนทับแขนไว้ค่ะ ก็นอนทับแขนข้างนี้ไว้ ก็ลุกไม่ได้ก็ต้องนอน และตรงที่บริเวณนั้นก็มีแต่หนามหมดเลยค่ะ <chuckles> พยาบาลเขาก็ บอกว่าจะตัดขาข้างหนึ่งข้างซ้ายอะค่ะ จะตัดข้างซ้ายข้างขวาลามเด็กอะค่ะ แต่หนูก็ตอบว่าตัดค่ะ บอกอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> ตัด เขาก็ถามว่าน้องจะทำใจได้ไหม เขาบอกอย่างงี้ หนูก็บอกว่าได้ แต่หนูก็เคยเห็นว่าเขามีขาข้างเดียวอะ เขาเดินได้ค่ะ หนูก็คิดว่าหนูต้องเดินได้ <chuckles> พอมารู้อีกทีหนึ่งก็สามีตายอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า ทุกอย่างที่เป็นหลักก็ ไม่มีแล้วก็เหมือนกับ ช่วยตัวเองไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่า จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ แต่เดิมก็หนูก็ไม่เคยเห็นอยู่แล้วที่คนพิการขาสองข้างและ มือสองข้างก็เคยเห็นแต่ในทีวีอะค่ะ <chuckles> ก็ไม่รู้สึกว่าก็รู้สึกว่าท้อแท้ค่ะ
จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นครั้งนั้นทำให้คุณคำน้อยสูญเสียสามีที่เป็นที่พึ่งของครอบครัวไป และตนเองก็ต้องถูกตัดขาทั้งสองข้าง อีกทั้งยังต้องรับภาระเลี้ยงดูบุตรทั้งสอง ซึ่งขณะนั้นคนโตอายุ1 ขวบเศษ และคนเล็กอายุเพียง6 เดือน คุณคำน้อยต้องช่วยเหลือตัวเองทุกอย่าง ทั้งการปรับตัวในการใช้ชีวิตบนรถเข็น ซึ่งต้องใช้เวลาในการฝึกขึ้นลงเองโดยไม่มีผู้ช่วยเหลือ และเธอยังต้องทำงานบ้านเองทั้งหมด ทั้งการทำกับข้าว ซักผ้า และยังต้องเช่าห้องขายของชำเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ได้เงินมาเลี้ยงดูบุตรทั้งสองคน โดยมีกำไรเพียงวันละ 100-200 บาทเท่านั้น ซึ่งก็ไม่พอเพียงกับค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายทุกๆวัน
เวลาลูกๆอะค่ะ ตอนเช้าก็ต้องเตรียมอาหารให้ลูกอะค่ะ แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าให้ลูก เตรียมหนังสือใส่กระเป๋าให้เสร็จ แล้วก็ เวลาบางครั้งที่คนที่มารับก็บางครั้งก็เช้า บางครั้งก็ไม่ตรงเวลาค่ะ ก็จะยุ่งมากเลยค่ะช่วงนั้นค่ะ <chuckles> บางครั้งก็มาเช้าๆ บางครั้งก็มาสายอะไรเงี้ย แล้วก็จะเตรียมไว้ให้ทุกวันก่อนที่จะไปนั่งขายของอะค่ะ
เนื่องจากว่าเรามาเห็นสภาพที่บ้านที่เขาเช่าอยู่นี่นะคะ เดือนละ1,000แล้วก็รวมค่าน้ำค่าไฟก็ประมาณ 1,500 บาทต่อเดือน แล้วก็มีลูกเล็กๆ2คน เราก็รู้สึกว่าหน้าฝนนี่มันก็ คือตรงกลางบ้านนะคะฝนมันจะรั่วนิดนึงก็ต้องเอากระมังมาลอง เรารู้สึกว่า ดูแล้วมันสลดหดหู่ใจ ก็สงสารน้องเขาก็จะคอยช่วยเหลือว่ามีอะไรมั่งขาดเหลือตกพร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเราผ่านมาแล้วเราก็เห็นว่าตึกตรงนี้มันดีนะ เพราะว่าเห็นธนาคารเขาติดป้ายมาไว้ว่าจะประกาศขายอย่างเงี้ยค่ะผ่อนธนาคารนี่เดือนหนึ่ง 3,000 กว่าบาทค่ะ 20 กว่าปีค่ะ
บางครั้งก็แบบเบื่อค่ะ เบื่อตรงที่เราเกิดมาการเป็นมนุษย์อะค่ะ ที่ลำบากอะค่ะ ที่ต้องมารับผิดชอบครอบครัว แล้วก็ทั้ง ทุกอย่างอะค่ะ แล้วก็ อย่างหนึ่งก็ ขาดทรัพย์อะค่ะ ก็เลย <chuckles> ทุกข์ตรงนี้อะค่ะ ตอนนี้ก็ ไม่ ตอนนี้ก็ไม่ท้อค่ะ ตอนนี้ก็ทุกๆวันก็ทุกอย่างก็ จะปล่อยวาง คิดว่า ไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะปล่อยวางให้หมดเลยค่ะ ก็ตั้งใจอยากจะ เอาบุญอย่างเดียวอะค่ะ อยากได้บุญที่สุดค่ะ
แม้คุณคำน้อยจะได้รับทุกข์ยากลำบากแสนสาหัสสักเพียงไหน เธอก็ไม่เคยละทิ้งการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนั่งสมาธิเจริญภาวนา เธอจะตื่นขึ้นมานั่งสมาธิเวลาตี 4ของทุกวัน หลังจากนั้นจะไปอาบน้ำและขึ้นไปสวดมนต์ ที่ห้องพระบนชั้นลอย ซึ่งต้องปีนบันไดขึ้นไปถึง 20 ขั้น ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีขาอีกทั้งไม่สามารถใช้กำลังแขนได้อย่างเต็มที่ เพราะไหปลาร้าข้างขวาหัก และแขนข้างซ้ายหักถึง2ท่อน
ทีแรกอะค่ะ ก็จะ เดินบันไดอะค่ะ 20 ขั้นมาถึงชั้นลอย แล้วก็ขึ้นอีก 20 ขั้นไปถึงชั้นบนนะคะ ก็จะเอาหิ้งพระอะค่ะไปตั้งไว้ชั้นบน คิดว่าหิ้งพระเอาไว้ชั้นบนดีที่สุดอะค่ะ ก็เลยขึ้นมาบ่อยก็ วันละรอบ2รอบก็ไม่ไหวอะค่ะ พอไม่ไหวก็เลย คิด เอาใหม่แล้วก็มาตั้งไว้ชั้นลอยค่ะ พอมาตั้งลอยแล้วก็ ก็ขึ้นมาสวดมนต์กราบทุกวันนะคะ ก็ไม่ขาดเลยอะค่ะ ก็เลย มาทุกวันไม่เคยขาดเลยค่ะ แล้วก็วันละสองครั้งนะคะ ว่ารอบเช้ากับรอบเย็นนะคะ
ตื่นมาน้องเขาก็จะขึ้นไปสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก่อน แล้วก็ถึงจะลงมาอาบน้ำแต่งตัวทำกับข้าวอะไรเสร็จแล้วก็เปิดร้าน
ก็ที่ขึ้นมาไหว้พระทุกวันก็คิดว่าขอให้ได้กราบพระพุทธเจ้า เหมือนกับเราอยู่ที่วัดแล้วก็ เคารพท่านนะคะ ก็อยาก ให้ท่านอยู่ที่เหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะ